ค่ะเรามาต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ EP ที่เราเอาไว้ในการเพราะว่า กลัวเวลามันจะหมดก็เลยมาต่อ EP 2เพราะว่ายังดูไม่จบ ค่ะ จึ๊บ ไม่นะ โอ้โห เดี๋ยวว่าจะบอลลอดแล้วค่ะ กดเลยแล้วเพื่อนก็ไม่มาช่วยคือเพื่อนเป็นอะไรอ่ะ อ๋อโดนไม่ได้เหรอโดดเอาปะ โดดเอาโดดเอาปะ โดดเอาใช่ปะ ต้องโดดเอาหรือเปล่า โอ้ย ไอ้นี่ก็ยากเหลือเกินแต่เรามีเวลาเยอะค่ะให้ถึง10 นาทีถ้าเกิน10 นาทีเราจะปิด คลิป นี่แค่มันแค่วิเอง เอ้าอะไรอะโดดแล้วนี่ เอาอีกแล้ว เดี๋ยวโดดไม่ขึ้นเดี๋ยวตายตรงน้ำอีกอ้อย เอากันไป นี่ขนาดเรื่องโหมดง่ายนะเนี่ย หัวร้อนมากเลยเนี่ย โอ้ยเอียงวะเนี่ย เดี๋ยวอนุญาตโดดไปปิดแป๊บนึงนะคะ โดดไปปิดแป๊บ ปิด อ๋อแล้วลืมปิดโอ้ก็ว่าอยู่แล้วมันขึ้นได้ตอนไหนเนี่ย เกือบตก สบายแล้ว ตรงโอเคมันทะลุได้ ไม่น่าใส่ตัวสูงมาเลยกลับไปเหมือนเดิมก็ดีแต่มันเสียลายโรบัคไง แล้วเราจะไปทางไหนเนี่ยเอาอะไรวะ ฮะ โอ้ยกลับมาเริ่มใหม่เลยเอาอีกแล้ว มันเป็นอะไรวะเนี่ยอยากลงคลิปก็ไม่ได้ลง นั่นต้องไปยังไงต่อเนี่ย เจอที่แล้ว เจอที่ไปแล้ว จะได้ไปแล้วทีเดี๋ยวได้ลงคลิปได้ละ ไปได้แล้ว หรือเปล่า มันต้องออกทางนี้ชอบ พูดยังไม่ทันขาดคำ โอ๊ย จะได้ลงคลิปไหมเนาะวันนี้ โอ้ย โอ้ยจังซี่จังสั้น จะบ้าและสมองเสมองไปหมดแล้วเนี่ยสติไม่เหลือแล้วประสาทก็จะไม่มีแล้วน่ะ มันจะเข้ายังไงก่อนถามก่อนมันเป็นอะไร เข้าได้สักทีเกือบไม่ได้ลงคลิปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ทันตั้งตัว อ๋ออะไร ไป ไป โดด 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 เมียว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  เมียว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  เมียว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  เมียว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  เมียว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 เฮ้ยจะได้อยู่แล้วอะไรอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่สู้สู้สู้ ไปรีบไปรีบไป โอ้ยอะไรวะด่านนี้โคตรยากจริงขนาดเลื่อนระดับง่ายยังมายากอ่ะ คือมันเกินไปปะ ไป เฮ้ยยากเกินไปแล้วอะ นี่ขนาดเลือกด่านง่าย ก็โดดไปแล้วอะหัวร้อนแล้วเนี่ย ไปรีบไปรีบไป อะไรวะ จะได้ลงคลิปไหมเนี่ยน่าจะมี EP 3แล้วเนี่ย หัวร้อนจะไม่หัว
ดูหนังไม่รู้เรื่องนะเนี่ย เสียงดังอะไรก็ไม่รู้
พอดีรุ่นพี่ฉันมาตามเรื่องนี้อยู่อะค่ะ ฉันคิดว่า มันน่าจะเกี่ยวกับ การทุจริตในมูลนิธิอะ
เออได้สักทีแล้วเนี่ย กินโดนยากว่าไปแล้วเนี่ยเสียงดังเกิน
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาให้ย่าได้แล้วนะย่าจะดูเอาไปเต้นกันหรือเปล่า
รู้แล้วจะเสร็จแล้วเนี่ย
ตอนนี้อาสาเป็น
จะได้ไปแล้ว
สายสร้อยทองที่เป็นที่มาของครอบครัว ถ้าลุงคนนั้นตายในอุบัติเหตุเมื่อคืน มั่นใจว่าผมสร้อยเส้นเดียวกัน
จริงๆไอ้ ที่แบบนี้
เพื่ออะไรเนี่ย
มันก็เพื่อให้พวกที่ไม่ซื่อสัตย์ทำแบบนี้ได้นะ
อือฮะ ทำอะไรต่อโอ๊ยกล่องหลัก
ลุงจะเอายังไงต่อไป
หรือว่าเราต้องไปตรงนั้นหรือเปล่า
ก็คงจะ
ตรงนี้เหรอต้องไปตรงนี้ใช่ไหม
ช่วยพี่ชาย น้องตาไปอยู่ที่บ้าน
ไม่น่าใช่ นี่มันทางกลับนี่เอ้า
ถ้าลุงอยู่ต่อไปทำไมครับ ผมไม่รู้จักใคร
อะไรน่ะ เราจะขึ้นมายังไง
ไม่
ด่านนี้คืออะไรอ่ะ
ตอนเทพได้คืนเดียวเนี่ย
ทุกคนคอมเมนต์บอกเลยนะว่าด่านนี้มันคืออะไร
พี่สาวจะส่ง
มันจะเอาลงไปยังไง
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
คือมันคืออะไรอ่ะ เราจะจบยังไงเนี่ย 72% แล้ว กลับยังไงวะล่ะ โอเค งั้น
ไม่ต้องไปหาจังหวะนะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ผมตัวเองถอยมอเตอร์ไซค์ไม่ถูก อยู่ไว้อัน ครับพี่
มันขึ้นมายังไงวะ มันขึ้นยังไงนะเนี่ย